สวัสดีค่ะเด็กๆป .5 นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูส้มนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์บ่ายครูส้มนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมื่อวานเด็กๆเนี่ยเรียนเรื่องการบอกอะไรเอ่ยการบอกความยาวใช่ไหมคะเป็นทศนิยมไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาใช้ทศนิยมในการบอกน้ำหนักและปริมาตรกันค่ะตามที่ครูบอกไปเมื่อวานใช่ไหมว่าเราเนี่ยสามารถนำทศนิยมไปใช้ในการบอกความยาวบอกน้ำหนักแล้วก็บอกปริมาตรใช่ไหมคะอะไรที่มันไม่เต็มอ่ะหมายถึงว่ามันไม่เต็มเซนติเมตรมันไม่เต็มเมตรของมันเราก็จะใช้จุดทศนิยมเนี่ยในการบอกเพราะว่าเราไม่ต้องมาบอกยืดยาวเช่น5เซนติเมตรกับ3มิลลิเมตรเนี้ยโหก็จะพูดจบยาวมากใช่ไหมเราก็จะบอกด้วยทศนิยมไปเลยว่ามันคือ 5.3 เซนติเมตรใช่ไหมคะมันก็จะสื่อสารง่ายทำความเข้าใจง่ายแล้วก็เห็นภาพมากกว่านะคะอ่ะทีนี้นะคะวันนี้เราก็จะมาใช้การบอกน้ำหนักนะคะการบอกน้ำหนักและปริมาตรเป็นทศนิยมซึ่งหลักการก็เหมือนกับการบอกความยาวเป็นทศนิยมเลยเพียงแต่ว่าเด็กๆต้องจำความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักให้ได้เท่านั้นเองนะคะที่เพิ่มขึ้นมาอ่ะ เริ่มเลยนะคะ1กิโลกรัม1กิโลกรัมอันนี้ให้เด็กๆจดลงไปในสมุดนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆควรจะต้องจำให้ได้เนาะ1กิโลกรัม1กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆจำได้ไหมลองตอบสิคะ1กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย10ขีดนั่นเองนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดอ้าวแล้ว1ขีดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย1ขีดก็เท่ากับ100กรัมนะคะและ1กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ นอกจาก1กิโลกรัมจะเท่ากับ10ขีดแล้ว1กิโลกรัมยังเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ เพราะ1กิโลกรัมมี10ขีดเนาะและแต่ละขีดก็เป็น100กรัมเพราะฉะนั้น1กิโลกรัมก็เท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองนะคะต่อไป1เมตริกตันหรือที่เราพูดกันว่า1ตัน1ตันนะคะ1ตัน1ตันนั่นแหละก็คือคำว่าเมตริกตันนะคะ หน่วยเต็มๆมันคือเมตริกตัน1เมตริกตันเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะคะ อันนี้หน้านี้เด็กๆแคปหน้าจอไว้นะคะแล้วก็เอาไปจดลงในสมุดนะเพราะว่าอันนี้จำเป็นมากนะคะที่เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูสิคะว่าแครอทค่ะเด็กๆแครอทหนักเท่าไหร่เอ่ยแครอทหนักเราก็จะไปดูที่ตาชั่งใช่ไหมหนัก เท่าไหร่เอ่ย7ขีดใช่ไหมลองดูซิเข็มมันมาถึงไหน ตึ๊ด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 ครูดูซิ นะมาประมาณ7ขีดใช่ไหมคะก็คือ7ขีดหรือ เท่าไหร่เอ่ยหรือ700กรัมนั่นเอง แล้วถ้าเกิดครูถามว่ามันคือกี่กิโลมันเท่ากับมันถึง ไม่ใช่7ขีดหรือ700กรัมมันเลยมาแล้วมันคือ4ขีดกับ4กิโลกรัมกับ7ขีดใช่ไหมครูเขียนผิดขอโทษ4กิโลกรัม 7 ขีด หรือ 4 กิโลกรัม 700 กรัมนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะต่อไปนะคะต่อไปเราจะมาดูกัน แล้วถ้าคะน้าหนัก 2 กิโลกรัม 815 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมคะเด็กๆคะน้าหนัก 2 กิโลกรัม 815 กรัม หนักเท่ากับกี่กิโลกรัม เขาต้องการหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะ หน่วยเป็นกิโลกรัม อันนี้มันเป็นกิโลกรัมอยู่แล้ว เด็กๆก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วถูกไหม แต่เจ้าคนนี้ต่างหากที่เราจะต้องมาทำให้เขาเป็นกิโลกรัม และกรัมกับกิโลกรัมเกี่ยวกันยังไงนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้815 กรัมเนี่ย815 กรัม มันก็คือ815 ส่วนด้วย 1,000 ถูกไหม ถ้า815 ส่วนด้วย 1,000 มันก็คือเท่าไหร่คะ อันนี้ก็จะเป็นกิโลกรัมแล้วใช่ไหม เพราะว่าเราเอามาเทียบกับกิโลกรัมแล้วนะคะ ก็จะเป็น 5 ส่วนด้วย 1,000 ก็เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ 0.815 กิโลกรัมนั่นเอง ดังนั้นผักคะน้า 2 กิโลกรัมนะคะ 2 กิโลกรัม กับอีก 815 กรัมเป็นเท่าไหร่คะ ก็จะเท่ากับ 2 อันนี้คือ 2 แล้วใช่ไหม กับอีก 0.815 ก็เป็นรวมกันก็เป็น 2.815 กิโลกรัมนั่นเอง เห็นไหมคะ เราไม่ต้องมานั่งพูดแล้วว่า 2 กิโลกรัม 815 กรัม เราบอกได้เลยว่า 2.815 กิโลกรัม นี่คือเราเขียนอยู่ในรูปทศนิยม ประมาณนี้นะ เหมือนเมื่อวานแหละแค่เด็กๆจำมาตรามันให้ได้เท่านั้นเองนะคะ ต่อไปอันนี้ดินลูกรังหนัก 5,900 กิโลกรัมเท่ากับกี่ตัน กี่ตันก็คือเมตริกตันนั่นแหละนะคะ ถามว่าเท่ากับกี่ตัน เราก็ต้องทราบความสัมพันธ์ของสิ่งที่ให้มากับสิ่งที่ต้องการก็คือกิโลกรัมกับตันใช่ไหม 1 ตันเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ แล้วถ้า ดินลูกรังหนัก 5,900 กิโลกรัม แสดงว่าเรากำลังจะทำหน่วยกิโลกรัมกับตันเนี่ยใครใหญ่กว่ากัน ตันใหญ่กว่าถูกไหม เราจะทำหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่มันก็ต้องน้อยลงใช่ไหมคะ 5,900 เนี่ยไอ้ 1,000 เนี่ยเป็นตันไปแล้ว 1,000 ก็เป็นตันมันก็เป็นไงคะ มันต้องน้อยลงถูกไหม ถ้าทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กมันต้องน้อยลง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องทำไงคะนำไปหารถูกไหมคะ 5,900 กิโลกรัม เท่ากับนะคะก็เอา 5,900 แล้วก็ทำไงหารด้วย 1,000 เลยใช่ไหมคะ หารด้วย 1,000 ก็ต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะเด็กๆก็จุดมา 3 ตำแหน่งก็จุด 900 หน่วยเป็นอะไรแล้วคะหน่วยเป็นตันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าดินลูกรังหนัก 5,900 กิโลกรัมเท่ากับ 5.9 ตัน 5.900 กับ 5.9 คือตัวเดียวกันใช่ไหมถ้าเติม0ข้างหลังคือตัวเดียวกันนะคะดังนั้นก็ตอบไปเลยว่า 5.9 ตันนะคะ ต่อไปเงาะ 10.497 กิโลกรัมเท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัม มันก็คือไอ้ตัวหน้าเนี่ย10กิโลกรัมแน่ๆถูกไหมแต่ไอ้ 0.497 เนี่ยเท่ากับกี่กรัมล่ะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวนะเด็กๆก็ต้องทราบใช่ไหม1กิโลกรัม นะคะ เท่ากับ 1,000 กรัมถูกไหม ไอ้10กิโลกรัมเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ10กิโลกรัมแต่ไอ้ 0.497 เนี่ยมันเท่ากับกี่กรัมล่ะ 0.497 กิโลกรัม เราจะทำหน่วยเล็กไอ้หน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กก็ต้องทำไงคะเยอะขึ้นก็ต้องคูณใช่ไหมคูณอะไรคะ คูณ 1,000 คูณ 1,000 ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็ขยับทศนิยมไป3ตำแหน่งใช่ไหมก็จะได้497อะไรเอ่ยกรัมนั่นเองนะคะ เราก็ตอบได้เลยว่า 10.497 กิโลกรัม เท่ากับ10กิโลกรัม497กรัมนั่นเอง นะคะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้นะคะเป็นการน้ำหนักใช่ไหมน้ำหนักกับทศนิยมนะคะทีนี้ต่อไปเป็นลองเป็นปริมาตรบ้างวันนี้เราจะเรียน2เรื่องเลยนะคะคือน้ำหนักกับปริมาตรคือทำไมครูถึงเอา2เรื่องมาเรียนด้วยกันจริงๆเราเรียน3เรื่องเลยก็ได้แหละแต่ว่าเพราะว่าหลักการในการทำมันเหมือนกันเพียงแค่เด็กๆเนี่ยทราบความสัมพันธ์ของมันก็จะทำได้แล้วเท่านั้นเองนะคะวันนี้ครูจะขอควบไป2เรื่องเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวการบ้านก็จะลดหลั่นให้นะ ลองดูความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรบ้าง1ลิตรเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะคะหน้านี้เด็กๆก็จดลงไปนะเดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วจดนะคะเมื่อกี้น้ำหนักเด็กๆจดความสัมพันธ์น้ำหนักแล้วขีดเส้นใต้แล้วก็มาจดความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรนะคะ1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร1ลิตรหรือ1ลิตรเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเห็นไหม 1,000 เหมือนกันเลย1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร1ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้น1มิลลิลิตรก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ1ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ1มิลลิลิตรเท่ากับ1ลูกบาศก์เซนติเมตรเรามาดูโจทย์กันนะคะ โจทย์บอกว่านักเรียนดื่มนมวันละ1กล่องมีปริมาตร200มิลลิลิตรนักเรียนดื่มนมวันละกี่ลิตรใช่ไหมคะเขาต้องการหน่วยเป็นลิตรอันดับแรกเด็กๆก็ต้องทำไงเขียนความสัมพันธ์ของลิตรกับมิลลิลิตรก่อนใช่ไหม1ลิตรเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร ใช่ไหมคะเรากำลังจะทำมิลลิลิตรให้เป็นลิตรนะเพราะฉะนั้น200มิลลิลิตรทำไง หน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ก็ต้องน้อยลงใช่ไหมอันนี้มันคือ 2,000 ถ้ามันเต็ม1ลิตรเนี่ยมันต้องเป็น 1,000 แต่นี้มันแค่200เองก็เป็น200ส่วนด้วย 1,000 ก็เท่ากับเท่าไหร่ส่วนด้วย 1,000 จะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมคะก็คือ 0.2 ลิตรนั่นเองเนี่ยก็ได้แล้วว่านักเรียนดื่มนมวันละ2ลิตรนั่นเองวันละ 0.2 ลิตรนะคะ ดื่มนมนะคะดื่มนม วันละ 0.2 ลิตรเห็นไหมคะว่าหลักการในการทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะแค่จำความสัมพันธ์ให้ได้ต้องจำนะคะความสัมพันธ์เนี่ยต้องจำให้ได้เลยนะคะ ก็ได้จะได้ว่านักเรียนดื่มนมนะคะนักเรียนดื่มนม วันละ 0.2 ลิตรนั่นเอง เราก็จะได้แล้วข้อหนึ่งนะคะข้อต่อไป น้ำหวาน 5,128 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับกี่ลิตรนะคะเหมือนเดิมเขียนความสัมพันธ์ก่อน1ลิตรเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1,000 ลูกบาศก์ใช่ไหมลูกบาศก์เซนติเมตรย่อว่าไงรบจุดซมจุดนะคะ1ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะก็เอา 5,128 เราจะทำหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ใช่ไหมก็ต้องหารนะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรจะเท่ากับเอา5128หารด้วย 1,000 นะคะ ก็จะเท่ากับทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหม 5.128 ลิตร แค่นี้ได้แล้วนะคะแค่จำความสัมพันธ์มาได้เลยนะคะ ต่อไป น้ำผลไม้ 2.5 ลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตรเท่ากับกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรคะ 2.5 ลิตรใช่ไหมไอ้2เนี่ยมันก็คือ2ลิตรอยู่แล้วแต่ 0.5 ลิตรเนี่ยมันเป็นกี่มิลลิลิตรล่ะนะคะก็1ลิตรใช่ไหมเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร แล้ว 0.5 ลิตรนะคะ ก็จะเท่ากับ ทำไง คูณถูกไหมทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วย เล็กมันก็จะต้องเยอะขึ้นถูกไหมคะก็เอา 0.5 คูณ 1,000 คูณขยับทศนิยมมากี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะคะก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย5 5อะไร 500ใช่ไหมขยับไปอ่ะวิธีขยับใช่ไหมขยับ1หมดแล้วนะคะ เติม0ขยับ2หมดแล้ว เติม0ขยับ3นะคะก็ได้เป็น500มิลลิลิตรนั่นเองเพราะฉะนั้น 2.5 ลิตรนะคะ เท่ากับ2ลิตรกับอีก500มิลลิลิตรนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้การบ้านของเด็กๆนะคะให้เด็กๆทำการบ้านที่ในหน้า 108นะคะเดี๋ยวครูส้มขอดูซิหน้า108ถูกไหมเมื่อวานครูส้มบอกหน้าผิดนะคะขอโทษที แต่ให้เด็กๆดูโจทย์เป็นหลักอะค่ะบางทีครูส้มอาจจะลืม เปลี่ยนเลขหน้านะคะให้ดูโจทย์เป็นหลัก หน้า108ถูกไหม แป๊บนึงนะคะ หน้า108หน้า108ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นการบ้านหน้า108นะคะเป็นเรื่องการบอกน้ำหนักเป็นทศนิยมมีอยู่ในกันทั้งหมด4ข้อครูส้มให้เด็กๆเลือกทำมาแค่2ข้อพอแต่ว่าให้เขียนวิธีหาคำตอบอย่างที่ครูได้อธิบายไปด้วยนะคะเขียนวิธีหาคำตอบ การบอกน้ำหนักเป็นทศนิยมเนี่ยเลือกมา2ข้อนะคะต่อไปนะคะ มี2หน้านะการบ้านวันนี้มี2หน้าแล้วก็หน้า109เป็นการบอกปริมาตรเป็นทศนิยมมี4ข้อเช่นเดียวกันก็เลือกทำมา2ข้อเหมือนกันนะคะแสดงวิธีหาคำตอบเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้มีทั้งหมด4ข้อนะคะเป็นการบอกน้ำหนักเป็นทศนิยม2ข้อแล้วก็บอกปริมาตรเป็นทศนิยม2ข้อรวมทั้งหมดเป็น4ข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูส้มฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูส้มขอลาไปก่อนแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย